ตอนนี้นั่งเรือนะคะอยู่บนแม่น้ำโดจิมะค่ะ ก็มาล่องเรือนะคะที่โอซาก้าค่ะ เราก็มีคุณซันตาคลอสนะคะ มาเป็นทั้งกัปตันเรือแล้วก็มาบริการลูกค้าด้วยค่ะ มาห่มผ้าห่มให้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นความสุขที่ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ บรรยากาศก็เย็น แล้วก็ท้องฟ้าก็สดใส ประดับไฟสวยงามไปทั้งเมือง เรือร่องมาจนใกล้ถึงกับโอซาก้าซิตี้ฮอลล์แล้วนะคะ ที่เขาจัดแสดงเทศกาลฮิการิเรเนซองส์ค่ะ ก็ลอดใต้สะพานด้วยนะคะ ศีรษะดิฉันจะพ้นไหมเนี่ย เรือนี้เขาก็มีให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะที่ซันตาคลอสเราขับเรือเก่งเก่งค่ะ และตอนนี้เรือก็กำลังจะแล่นกลับไปแล้วนะคะที่ท่าโรสพอร์ตนะคะ ตรงบริเวณท่าเรือนี้นะคะเขาเรียกกันว่าท่าเรือโรสพอร์ตนะคะ เป็นที่จอดเรือของเรืออินดี้ค่ะ มาขึ้นเรือกันตรงนี้ค่ะ